การนวดแก้อาการปวดศีรษะจากความเครียด แนวทางการวินิจฉัย ให้คนไข้ก้มหน้าคางชิดอก เงยหน้ามองเพดาน เอียงคอหูชิดไหล่ข้างซ้าย เอียงคอหูชิดไหล่ข้างขวา แนวทางการนวด นวดพื้นฐานบ่าข้างที่เป็น นิ้วโป้งคู่หงาย จากหัวดุมไหล่ ผู้นวดนะคะ ทางขา น้ำหนัก 6 สูง 50 ปอนด์นะคะ 6 กลาง 70 ปอนด์ 6 ต่ำ 90 ปอนด์ 6 ต่ำเป็นต้นไปนะคะ 90 ปอนด์ 3 รอบ 5 รอบ 7 รอบ 9 รอบ จนกระทั่งบ่านุ่ม ต่อไป นวดพื้นฐานโค้งคอ ตั้งเข่า นวดไล่ขึ้นอย่างเดียว ส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงสมอง 3 รอบ 5 รอบ 7 รอบ 9 รอบ ต่อไป นวดศีรษะ 3 จุด นวดกะโหลกศีรษะข้างขวา นวดกะโหลกศีรษะข้างซ้าย แล้วก็ตรงกลาง ต่อไป นวดหัวคิ้วข้างขวา นวดหัวคิ้วข้างซ้าย การนวดแก้อาการปวดศีรษะจากความเครียด แนวทางการวินิจฉัย ให้คนไข้ก้มหน้าคางชิดอก เงยหน้ามองเพดาน เอียงคอหูชิดไหล่ข้างซ้าย เอียงคอหูชิดไหล่ข้างขวา แนววิธีการนวด นวดพื้นฐานบ่า 50 70 90 90 เป็นต้นไปจนกระทั่งบ่านุ่ม นวดโค้งคอ ไล่ขึ้นอย่างเดียว ส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงสมอง นวดศีรษะ 3 จุด กะโหลกศีรษะข้างขวา กะโหลกศีรษะข้างซ้าย และระหว่างกะโหลกศีรษะข้างซ้ายกับกะโหลกศีรษะข้างขวา นวดหัวคิ้วข้างขวา นวดหัวคิ้วข้างซ้าย